สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้มี Pick a Card มาให้เล่นกันนะคะในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เนาะก็ ไพ่เนี่ยมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด5กองนะคะนี่กองที่1นะคะ นี่กองที่2กองที่3กองที่4แล้วก็กองที่5ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองนะคะว่าตอนนี้ใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันก่อนเลยนะคะ <coughs> กองนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวขอดูลัคนาราศีไม่คุณก็เขานะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะราศีเมษนะคะแล้วก็ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะไม่คุณก็เขานะคะอาจจะอยู่ในราศีที่บอกไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะไพ่ที่คุณได้นะคะมีไพ่1ถ้วย ได้3ถ้วยนะคะได้ The Chariot เนาะแล้วก็ได้9ไม้โอเคตัวเขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะที่ขึ้นมาเนาะอาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจทำงานในเครื่องแบบเป็นสจ๊วตหรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเดินทางเนาะนำเข้าส่งออกนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นแล้วก็จริงจังในการทำงานเนาะเป็นคนที่อาจจะผ่านเรื่องราวความรักมาที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมีการบาดเจ็บในความรักมานะคะแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างที่แบบว่าเวลาที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยดูให้ดีๆก่อนอะเนาะก่อนที่แบบว่าเขาจะแบบว่ามอบความรักให้กับใครเนาะคิดว่าคุณกับเขาน่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่แล้วนะคะเป็นแบบว่าในแนวแบบเพื่อนๆนะประมาณนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้คือเขารู้สึกเหมือนอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะไปมากกว่าเพื่อนนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเนาะแล้วก็ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะในด้านแบบว่าเชื้อชาติภาษา หรือว่าเหมือนแบบอาจจะอยู่กันคนละประเทศแบบนี้ก็ได้ตัวเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะแบบว่าต้องเดินทางมาเจอกันเนาะซึ่งตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการเดินทางนะเลยทำให้เขาอะแบบ ไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาคุณได้นะคะนะแต่เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะแล้วก็เขามีความสุขนะคะทุกครั้งที่แบบว่าได้พูดคุยกับคุณเหมือนเขารอเวลาที่จะได้แบบว่ามาเจอหน้าได้คุยได้ไปกินข้าวอะไรอย่างนี้กับคุณนะคนที่เลือกกองนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าอยากบอกอะไรเนาะ Free Yourself นะคะที่ได้เนาะก็คือไพ่เนี่ยมันบอกว่าคือตอนนี้ชีวิตอะมันอาจจะแบบว่ามันมีการควบคุม control หลายๆอย่างเนาะด้วยสภาพแบบ โลกตอนนี้มันก็เลยทำให้ชีวิตเราอาจจะยังไม่ได้เป็นอิสระในช่วงนี้เนาะก็ยังไงเหมือนแบบเขาก็คิดถึงคุณแหละอยากเจอคิดว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วเขาคงที่จะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะนะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ Stab blade in the back เนาะคือมันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่เคยผ่านเรื่องราวความรักความเจ็บปวดมาที่มันไม่ค่อยดีเป็นความรักที่เหมือนแบบว่าโดนแทงข้างหลังหรือว่าเป็นรักสามเศร้าประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันเลยทำให้แบบว่าอาจจะเกิดปัญหาหรืออะไรกันบางอย่างประมาณนี้แบบในความสัมพันธ์อะที่มันไม่ค่อยดีที่แบบว่าได้เจอกันมาเนาะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่มันมีการห่างกันด้วยนะคะเลยทำให้เขายิ่งคิดถึงคุณเนาะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณเนาะเขาอยากบอกว่าฉันไม่มีความสุขเลยนะคุณทำให้ฉันอกหักแต่ฉันก็ยังรักคุณอยู่แล้วก็ฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้วเนาะคือลักษณะมันอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะคนนี้เนาะที่แบบว่าคุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหากันแล้วเขาอะแล้วอาจจะแบบลดระดับความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนอย่างเงี้ยซึ่งเขาตอนนี้ก็คืออยากที่จะกลับมาพูดคุยสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากเนาะแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหานั่นแหละเหมือนที่บอกไปเนาะด้วยสถานการณ์โควิดหรืออะไรก็ตามอ่ะเหมือนเขาไม่สามารถเจอคุณได้เนาะเขาก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมีความเสียใจนะคะว่าแบบว่าเขาก็ไม่ได้แฮปปี้เลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เจอคุณเนาะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะนะก็ลองดูนะคะว่าแบบว่าเป็นใครนะคะแบบลักษณะแบบที่บอกไปเนาะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะที่กองที่2นะคะกองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ มีราศี ตุลนะคะราศีเมถุนเนาะแล้วก็ราศีกันนะคะมีตุลเมถุนแล้วก็กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนาะได้คิงไม้นะคะได้7ถ้วยนะ ได้7ไม้แล้วก็ได้แฮงแมนโอเคคิดว่าเป็นคนเก่านะคะที่เขาคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เนาะเป็นลักษณะของคนที่เป็นชาวธาตุไฟนะคะโทษทีเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนลักษณะบ้างานดูนิ่งๆเนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสเรื่องงานชีวิตเขาเหมือนมีอะไรให้ทำหลายอย่างเนาะแล้วก็เหมือนตัวเขาเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าผ่านความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมาก็ได้นะคะนะ แล้วก็ ในลักษณะนี้เหมือนคุณกับเขาอาจจะมีการบล็อกกันไปหรืออะไรประมาณนี้ด้วยที่ว่าเขาอาจจะแบบเป็นคนเจ้าชู้มีคนคุยหลายคนหรืออะไรก็ตามเนาะมันเป็นลักษณะที่แบบว่ามีการบล็อกแล้วก็เหมือนหยุดคุยหยุดพูดคุยกันไปเนาะซึ่งคนเนี้ยเขาคิดถึงคุณนะคะเขาอยากที่จะแบบว่ากลับมาพูดคุยกับคุณเนาะแต่คือเขาเหมือนไม่เห็นช่องทางเนาะในการที่แบบว่าจะเข้ามากลับมาติดต่อกับคุณได้นะคะนะ ก็ประมาณนี้เนาะซึ่งตัวเขาเองอ่ะก็เหมือนมองหาอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าไม่คุณก็เขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บล็อกกันไปแบบบล็อกทุกช่องทางเลยแบบไม่สามารถติดต่อได้เขาก็เลยทำได้แค่แบบว่าคิดถึงคุณอยู่ในมุมของเขาเงียบๆนะคะนะมันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้อะส่องก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยโอเคก็ ไพ่เนี่ย อยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะโอกาสคือถ้าคนนี้เป็นคนเก่าๆแล้วเขาอยากติดต่อกลับมาหาคุณน่ะคิดว่าคือเป็นธาตุไฟอะยังไงมันก็จะมีการ take action เข้ามาเนาะถ้าคุณยังโอเคกับเขาอยู่คนเนี้ยก็คือโอเคก็ให้คุณน่ะลองแบบว่า flirt ไปเนาะแบบก็ลองคุยดูได้นะคะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เอาแล้วกับคนนี้คือแบบว่ามันไม่โอเคมันไม่อยากที่จะแบบว่าพูดคุยสานความสัมพันธ์แล้วหรืออะไรก็ตามเหมือนเขาให้คุณไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอย่างเงี้ยคุณไม่โอเคก็คุณก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเดี๋ยวยังไงก็จะมีคนให้คุณเข้ามาเลือกนะคะนะสำหรับกองนี้เนาะแล้วก็ไพ่ Oracle Card อีกใบที่คุณได้นะคะได้เป็นไพ่Ascending เนาะก็คือไพ่เนี่ยบอกว่าคืออยากให้คุณน่ะได้เรียนรู้เนาะจากในอดีตนะคะที่ผ่านมานะคะแล้วก็คือชีวิตคุณน่ะมันกำลังจะเริ่มแบบเฟสใหม่เหมือนแบบว่ากำลังจะเริ่มแบบว่าบทเรียนชีวิต ตอนใหม่เนาะ ซึ่งไพ่เนี่ยบอกว่าคือเขาพยายามที่จะกลับมานะ union แบบ reunion กับคุณนะคะเหมือนเขาอยากที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งกรณีถ้าเป็นคนเก่าอะนะคะนะ ซึ่งไพ่บอกว่าก็แล้วแต่คุณเลยนะคะถ้าคุณเรียนรู้แล้วก็สามารถให้อภัยได้ยังมีการอยากพูดคุยกับเขาอยู่ก็ลองดูแต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนรู้แล้วว่าคนนี้คุณไม่โอเคแล้วอะคือเดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามาให้คุณนะคะให้คุณเลือกนะสำหรับกองนี้เนาะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะเขาอยากบอกว่ามันยากมากเลยนะที่ฉันจะยอมรับว่าฉันเป็นคนผิดคือเขาตัวเลือกเยอะอะเนาะ แล้วก็ไพ่บอกว่าฉันอาจจะอยู่ไกลแต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปแน่นอนโอเค แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะฉันต้องการให้คุณกลับมานะคะไม่ว่าจะแลกอะไรก็ตามเนาะคิดว่าถ้าเขาทนไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเขาอาจจะแบบว่ามีการ take action พูดคุยมานะคะแล้วก็เหมือนหรือว่าเดินทางไปหาคุณเลยเนาะถ้าแบบว่าเหมือนเจอกันได้นะคะนะประมาณนี้เนาะก็กองนี้จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะที่กองปานิโมของเรานะคะสำหรับกองนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะคะอาจจะอยู่ในราศีธนูนะคะราศีมังกรเนาะไม่ก็เป็นราศีพิจิกนะคะไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีธนูมังกรหรือพิจิกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ใครนะคะที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เนาะได้1เหรียญนะคะ ได้ไพ่4ดาบ ได้ไพ่5ถ้วยแล้วก็ได้ไพ่7ดาบโอเค คิดว่าเป็นคนเก่านะคะที่คุณกับเขามีการเลิกคุยเลิกติดต่อกันไปเนาะคือเขายังแอบติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะแล้วก็ยังมีการคิดถึงคุณอยู่ตลอดเนาะคือเขามีการแอบส่องแอบมองชีวิตคุณอยู่เรื่อยๆเนาะเพราะว่าเขายังเสียดายนะคะกับความสัมพันธ์ที่มีการเลิกลากันไปเนาะตัวเขาอาจจะนิ่งนะช่วงนี้คืออาจจะไม่ได้แสดงออกไม่ได้ take action หรือว่าไม่ได้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันกับคุณนะคะแต่บอกไว้เลยนะไอ้การที่เขานิ่งอยู่ตอนนี้ที่เขานอนนิ่งอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นลักษณะที่เขากำลังคิดวางแผนหาโอกาสนะคะที่จะกลับมาหาคุณเนาะเพราะว่าเขาอะยังคิดถึงคุณอยู่นะคะแล้วก็ยังเสียใจเนาะกับความสัมพันธ์นะคะที่มันอาจจะมีการเลิกลากันไปหรืออะไรประมาณเนี้ย เขายังแอบดูชีวิตคุณอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็กำลังแบบว่าคิดหาช่องทางอยู่ว่าจะกลับมาหาคุณน่ะได้ยังไงนะคะสำหรับกองนี้เนาะก็คิดว่าเป็นคนเก่าๆนะคะที่ทำให้มีความเสียใจกันไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อะอยากบอกอะไรเพิ่มเติมไพ่เนี่ยบอกว่า let's go out of control issue นะคะไพ่ Oracle เนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยได้ไพ่ separation นะคะก็คือเขาคิดถึงคุณจริงๆนะในไพ่ที่บอกแล้วก็ค่อนข้างเสียใจนะคะกับความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเนาะเขาคิดถึงคุณตลอดนะคะแล้วก็เหมือนก็ไม่แน่ใจอะว่าอนาคตเขาจะสามารถเหมือนกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งได้ไหมเนาะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ยคือมันบอกว่าคือมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างแหละที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ในเรื่องที่แบบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะ ก็ไพ่เนี่ยบอกว่าอยากให้มองข้ามปัญหาเหล่านั้นไปไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง เหมือนลักษณะอาจจะมีเชื้อชาติภาษาหรืออายุเข้ามาหรือว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเลิกกันไปอาจจะไม่ได้มีมือที่3ก็ได้เนาะอาจจะไม่ได้แบบว่ามีคนอื่นเข้ามาก็ได้มันอาจจะเป็นแค่ลักษณะความคิดหรือว่าอะไรบางอย่างอะที่มันอาจจะไม่ตรงกันไม่โดนใจกันประมาณเนี้ย ซึ่งไพ่บอกว่าอยากให้คุณน่ะลองมองข้ามปัญหาเหล่านั้นไปเนาะเพราะว่าปัญหาบางอย่างเราก็อาจจะควบคุมตรงนั้นไม่ได้นะคะนะแล้วตัวเขาเองก็อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ลองดูนะคะสำหรับกองนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะเขาอยากบอกว่าเวรกรรมตามสนองฉันแล้วฉันหวังว่าชีวิตฉันจะมีปุ่มย้อนเวลานะคะแล้วก็คุณคือคนแรกเลยนะที่ฉันคิดถึงจริงๆนะคะก็ที่เห็นเขานิ่งๆไม่ได้อะไรนะคือคนกองเนี้ยเขาคิดถึงคุณอยู่แล้วก็พยายามที่จะแบบว่ากำลังคิดหาวิธีนะคะที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเนี่ยไพ่ใบเนี้ยมันบอกเลยว่าเขาอะเสียใจมากแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเนาะคือในไพ่บอกว่าเขาอะ คิดถึงคุณแบบว่ามาเป็นปีๆเลยเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตอะจะได้กลับมาพูดคุยกับคุณหรือเปล่านะคะนะ ก็ค่อนข้างคิดถึงนะคะเป็นคนเก่าๆเนาะในชีวิตนะคะโอเคเรามาดูกันนะคะไพ่กองที่4เนาะคือน้องร่มของเรานะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีมีนราศีกรกฎนะคะไม่ก็ราศีกุมนะคะไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีมีนราศีกรกฎไม่ก็ราศีกุมนะคะโอเคมาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เนาะได้1ดาบนะคะได้ Temperance นะคะได้ King ถ้วยเนาะแล้วก็ได้2เหรียญ โอเคคนที่คิดถึงคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะอาจจะเป็นชาวราศีธนูไม่ก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะตัวเขาอะมีความเป็นแบบว่าผู้ชายนุ่มนิ่มเนาะเป็นคนน่ารักอบอุ่นนะคะชอบเอาใจเนาะชอบดูแล take care คนอื่นนะคะตัวคุณกับเขาน่าจะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะแบบว่าไปๆมาๆในความสัมพันธ์นี้เนาะเป็นลักษณะที่เหมือนแบบว่าต้องมีการเดินทางมาหากันได้เจอกันถึงจะแบบว่าได้พูดได้คุยกันนะคะนะเขาค่อนข้างคิดถึงคุณเนาะถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วก็คือแฟนคุณนั่นแหละนะคะที่คิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะแล้วก็อยากที่จะพูดอยากที่จะคุยกับคุณเนาะแต่ว่าเหมือน เหมือนมันอาจจะเหมือนคือเขาก็พยายามที่จะสื่อสารบอกคุณแหละว่าเขาคิดถึงคุณกองเนี้ยบอกเลยนะ เหมือนเขามีการพูดมีการคุยแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนแบบว่าไม่ค่อยต่อเนื่องตัวเขาเองอาจจะต้องมีแบบว่าเหมือน คือไม่รู้ว่าตัวเขามีคน2คนหรือเปล่าในความสัมพันธ์มันเลยอาจจะต้อง balance คน2คนไว้ด้วยกันเนาะเช่นเขาคิดถึงคุณแต่ว่าเขาก็มีอีกคนหนึ่งหรืออาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาอาจจะไปๆมาๆในความสัมพันธ์นี้ให้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกับคุณไม่ได้สักทีแต่บอกเลยว่าเขาอะค่อนคิดถึงคุณนะคะคนนี้เนาะแต่ถ้าตัวเขาเองบอกว่าไม่มีใครตัวเขาโสดหรืออะไรประมาณเนี้ยในลักษณะที่บอกไปอะตัวเขาเองก็อาจจะต้องแบบว่าเหมือนกำลัง balance งานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกับคุณอยู่ซึ่งงานเขาอาจจะเยอะมากมันก็เลยทำให้เขาอะอาจจะไปๆมาๆกับคุณแต่ว่ากองเนี้ยมันมีการ take action คือเขาอาจจะมีการพูดการบอกอยู่แล้วแหละว่าเขาคิดถึงคุณอะนะ ก็เป็นลักษณะแบบที่บอกไปเป็นผู้ชายอบอุ่นน่ารักชอบดูแลชอบ take care แต่ว่าอารมณ์อะแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ อารมณ์ของเขาอะนะคะนะ โอเค ประมาณนี้เนาะแต่ว่าคุณกับเขามันต่อให้ไม่ได้เจอกันมันก็มีการติดต่อสื่อสารกันผ่านทาง Social Media คือเขาจะมีการพูดการบอกอยู่แล้วเนาะสำหรับกองนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่เนี่ยอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเนาะไพ่เนี่ยบอกว่า deception นะคะก็คือให้ระวังนะคะว่าจะมีคนใส่หน้ากากเข้ามาหาคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะซึ่งตัวเขาเองอะ บางทีอะมันอาจจะเขาอาจจะมีคนอื่นด้วยก็ได้เนาะแต่ว่าเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้มีใครก็ให้ระวังนิดนึงนะคะกรณีนั้นนะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ยบอกว่าThe Phoenix นะคะเป็นแบบว่า New Phase เนาะแล้วก็เป็น เหมือนการเจริญเติบโตขึ้นทางด้านจิตใจเนาะเป็นลักษณะที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณกองเนี้ยคือถ้าคุณรู้แล้วอะว่าเขามีคนอื่นอะ ไพ่เนี่ยบอกว่าคุณอาจจะเปลี่ยนใจเนาะมันอาจจะมีการเติบโตขึ้นแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจในการที่จะแบบว่าหาคนใหม่คุยกับคนใหม่เนาะหรือว่าอาจจะมีการที่คุณน่ะอาจจะ เหมือนพอคุณรู้อะว่าเขามีคนอื่นน่ะคุณอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงคือคุณอาจจะชอบเขาก็ได้กองเนี้ยคนที่คุณคิดถึงคุณน่าจะรู้อยู่ว่าเป็นใครคือคุณก็อาจจะชอบเขาเหมือนกันแต่ว่าพอคุณรู้แล้วว่าจริงๆอะเขาไม่ได้คิดถึงคุณแค่คนเดียวเขามีคนอื่นด้วยอะคุณอาจจะแสดงออกแบบนิ่งๆก็ได้เนาะเพื่อให้เขารู้อะเหมือนว่าคุณน่ะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาทั้งๆที่จริงๆอะคุณรู้สึกอยู่เนาะแต่ว่าคุณไม่อยากที่จะเข้าไปเป็นแบบมือที่3หรือว่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมี 2-3 คนเนาะเพราะว่าคิงถ้วยมันก็เป็นลักษณะผู้ชายที่มีความเจ้าชู้มีคนคุยหลายคนประมาณเนี้ย ซึ่งลักษณะของเขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแบบว่ามาคุยกับคุณมาคิดถึงคุณมาบอกว่าคิดถึงคุณแบบนี้ก็ได้เนาะซึ่งตัวคุณอาจจะไม่ได้อยากเข้าไปอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็เลยทำให้คุณอาจจะแสดงออกว่า คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาทั้งๆที่จริงๆอ่ะคุณก็ชอบเขาแหละแต่ว่าเหมือนไม่อยากเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีคนหลายคนอะเนาะแล้วคุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจเนาะที่จะแบบว่ามองหาโอกาสใหม่ๆหรือว่าไปมุ่งมั่นกับการทำงานแทนประมาณนี้นะคะเพราะว่าลักษณะของเขามันก็เป็นการไปๆมาๆน่ะแบบ ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดอะประมาณนี้นะคะนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากมีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะเขาอยากบอกว่าการสูญเสียความสัมพันธ์จะเจ็บปวดแต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานกว่านะคะแล้วก็ฉันพยายามมามากแล้วถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยละกันเนาะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะคุณแค่หายไปจากการมองเห็นแต่ว่าไม่เคยหายไปจากความทรงจำของฉันเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆมาๆเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ได้เสถียรนะคะคนที่คิดถึงคุณกองนี้เนาะน่าจะเป็นคนที่รู้จักกับคุณอยู่แล้วแล้วก็มีการไปๆมาๆในชีวิตอะแบบ เจอกันบ่อยๆอะนะประมาณนี้นะคะก็จบแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองสุดท้ายนะคะก็คือกองนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะราศีสิงห์เนาะไม่ก็เป็นราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนาะได้ไพ่สี่ถ้วยได้ไพ่ Tower นะคะได้ไพ่ The Star เนาะแล้วก็ได้ไพ่2ถ้วยนะคะนะโอเคคนที่คิดถึงคุณอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะแล้วก็อาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะที่คิดถึงคุณคิดว่าตัวเขาเองเนี่ย มันมองได้2อย่างเนาะตัวเขาเองอาจจะเพิ่งเลิกลาหรือว่าจบความสัมพันธ์กับใครไปนะคะนะหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาทะเลาะกันกับคุณนะคะแล้วก็มีการเลิกลาหรือว่าหยุดคุยกันไปแบบกระทันหันแบบนี้ก็ได้เนาะตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่เรื่องเยอะเรื่องมากนะคะเลิกเยอะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้เบื่อง่ายเนาะ แต่ว่าถามว่าเขาคิดถึงคุณทำไมเนาะเขายังมีความหวังว่าเขาอยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนพอคุณทะเลาะกันไปเลิกกันไปหรืออะไรกันไปอ่ะเหมือนเขาได้มารู้อ่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารักคุณนะคะแล้วก็เขาอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนาะเหมือนเขาจะมีการเข้ามาเพื่อง้อขอโอกาสนะคะที่แบบว่าจะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะลักษณะแบบนี้เนาะคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะน่าจะเป็นคนที่คุณมีปัญหาทะเลาะกันไปเนาะเขาจะกลับมานะคะเพราะว่าเหมือนเขารู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาทำผิดพลาดนะคะแล้วก็คนที่เขารักก็คือคุณเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle เนี่ยอยากจะบอกอะไรนะคะได้ไพ่ Soulmate นะคะเหมือนที่บอกคือเขารู้แล้วว่าจริงๆแล้วคนที่เขารักเราหรือว่าเขาต้องการที่สุดก็คือคุณเนาะแล้วก็คนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่กันกับคุณนะคะแล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ยได้ Seduction เนาะมันเป็นไพ่เหมือนแบบว่า ถ้าเขากลับมาอาจจะมีการเดทหรือว่ามีการไปพูดคุยอะไรกันมากขึ้นนะคะในความสัมพันธ์เนาะหรือว่าเขาอาจจะทำตัวน่ารักมากขึ้นนะคะถ้าเขากลับมาครั้งนี้เนาะแต่ให้ระวังนิดนึงคือเขาเป็นคนขี้เบื่อช่วงแรกอะมันอาจจะดีแหละแต่ว่าช่วงหลังๆอะมันอาจจะแบบว่าแผ่วลงได้นะคะคือช่วงแรกอาจจะแบบว่าโปรโมชั่นมาเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังๆอาจจะแผ่วไปแต่ว่าก็ให้รู้ไว้ว่าจริงๆอะคือเขาเป็นคนลักษณะแบบนั้นเนาะเป็นคนแบบว่าทำอะไรนิดนึงก็เบื่อง่ายนะคะนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขารักคุณเนาะเพราะว่า2ถ้วยมันขึ้นนะคะโอเคเขาอยากบอกอะไรนะคะกับคุณนะเขาบอกว่าฉันปล่อยคุณไปเพราะฉันรักคุณนะ ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวังแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะเหมือนที่เขาบอกคือเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้ไงเขาก็เลยเหมือนรู้ว่าแบบว่าถ้าคุณอยู่กับเขามันอาจจะแบบว่า ความรักมันอาจจะไม่โอเคนะตอนนั้นเนาะก็เลยอาจจะแบบว่าอยู่ๆก็หายไปหรือว่าอยู่ๆก็ทะเลาะกันไปหรือว่าแบบว่าอยู่ๆก็แบบห่างกันไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งเขายังรอคอยคุณอยู่เนี่ยไพ่ The Star ขึ้นเนาะกับอันนี้ว่าแบบว่ายังมีความหวังเนาะที่จะกลับมานะคะแล้วก็เขารู้แล้วเนาะว่าเขาอะรักคุณนะคะโอเคก็จบแล้วนะคะ สำหรับกองนี้ก็น่าจะเป็นคนคุยนะคะที่คุณกับเขาแบบว่าเคยคุยกันอยู่แล้วอยู่ๆก็แบบหายไปหรือว่าเป็นแฟนกันแบบว่าอยู่ๆก็แบบว่าอยู่ก็เบื่อขี้หน้าแล้วก็แบบหยุดคุยหรือว่าหายไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะนะจบแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะโควิดช่วงนี้ระบาดหนักมากๆนะคะคนไข้เยอะมาก ก็หมั่นล้างมือเนาะแล้วก็ใส่แมสนะคะเวลาออกไปข้างนอกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย